เมื่อเดินไปทำงานก็ได้เห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าสี่องค์กำลังมาบ่ายหน้าไปนครพาราณสีเพื่อประโยชน์แก่ภิกขาจาร พระพระบิณฑบาตผ่านหน้าเราไปเนี่ยเรารู้สึกยังไง ก็เรื่องของท่านเนาะ แต่คนมีศรัทธาคนฉลาดเขาไม่คิดอย่างนั้นเนื้อนาบุญมาแล้ว เราจะปล่อยให้พลาดไม่ได้ จึงคิดว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านี้ไปนครพาราณสีเพื่อต้องการภิกขาจาร ก็เพื่อต้องการจะได้อาหารนั่นเองเราก็มีขนมกุมมาศสี่ก้อนนี้ถ้ากระไรแล้วเราควรถวายแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านี้นี่ ไม่คิดเห็น ว่าตัวเองท้องหิวนี่สำคัญไม่คิดหรอก คิดถึง การ ถวายทาน แด่พระปัจเจกพุทธเจ้า ว่าเป็นสิ่งสำคัญมีปัญญา เห็น คุณของการให้ทานแล้วก็ เห็น คุณของพระปัจเจกพุทธเจ้าว่าสำคัญกว่า การที่เราจะได้ อาหารอิ่มไปหนึ่งมื้อเนี่ย ไม่ได้เป็นเรื่อง สำคัญอะไร เป็นเรื่องเล็กน้อยปกติอยู่แล้ว การหิวก็เป็นเรื่อง ธรรมดาของชาวโลกเป็นโรคที่รักษากันไม่หายความหิวเป็นโรคอย่างยิ่งเนี่ยแหละ แล้วพระโพธิสัตว์ก็เข้าไปหาท่านเรียนว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญกระผมมีขนมกุมมาศในมือสี่ก้อนกระผมขอถวายขนมเหล่านี้แก่ท่านทั้งหลาย ข้าแต่ท่านผู้เจริญกระผมขอโอกาสขอท่านทั้งหลายจงรับเถิดแม้เมื่อเป็นเช่นนี้ บุญนี้จึงจักมีแก่กระผมเพื่อประโยชน์และความสุขตลอดกาลนาน อันนี้คนฉลาดคิดนะ ว่าบุญเนี่ยมีคุณค่ากับชีวิต มากกว่าที่จะ บริโภคขนมกุมมาศสี่แล้วได้ความสุขไปแค่วันหนึ่ง บางทีก็ไม่ถึงวันหรอกสี่ห้าหกชั่วโมงก็ย่อยหมดแล้ว แต่บุญที่ทำไปเนี่ย สามารถ มีประโยชน์และความสุข ไปในชาติต่อๆไปจนถึงพระนิพพานได้อันนี้ปัญญานี่ต้องคอยพิจารณาให้ดีนะ ไม่งั้นเราไม่อยากจะให้ทานหรอกเพราะเราก็เห็นว่าตัวเราเนี่ย สำคัญ ทรัพย์สมบัติอะไรที่ได้มาก็ควรให้แก่ตัวเองก่อน ก็เลยไปเห็นว่าไอ้ทรัพย์สมบัติเนี่ยมันมีคุณค่ามากกว่าบุญมากกว่าการให้ทาน ก็เลยไม่ให้ก็เลยตนี หวงทรัพย์เอาไว้เพื่อตน ซึ่งจริงๆแล้วผิดนะคุณจะตนีทรัพย์อะไรก็ตามเนี่ยมันไม่ได้มี ประโยชน์สุข ตามความเป็นจริงเท่ากับบุญ แม้เพียงนิดเดียว ตนีมันจะไปให้ความสุขได้ยังไงหรือโลภ รักตัวมันจะไปให้ความสุขได้ยังไงมันไม่ได้ มันเป็นอกุศล มันมีโทษให้ผลเป็นความทุกข์หรือไม่มีประโยชน์ แต่บุญเนี่ยเขามีประโยชน์จริงๆต้องมีปัญญาเห็นคุณนะ บุญมีประโยชน์ยังไงอ่ะ มีประโยชน์ในชาตินี้ ในชาติหน้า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  และก็ประโยชน์สูงสุดคือสามารถทำให้สิ้น โลภโกรธหลงเห็นแจ้งอริยสัจสี่ ถึงพระนิพพานไม่เกิดไม่แก่ไม่ตายได้ นี่เป็นเรื่องปัญญา โดยตรงของ ผู้ที่กำหนดรู้บุญและวิบากของบุญ ได้ทราบว่าพระปัจเจกพุทธเจ้ารับนิมนต์ ของท่านแล้วก็ตกแต่งอาสนะสี่ที่ โดยพูนทรายขึ้นลาดกิ่งไม้และผ้าเปลือกไม้ไว้ บนกองทรายเหล่านั้นนะนี่เป็น ความมีศรัทธาของคนจน นิมนต์พระปัจเจกพุทธเจ้าให้นั่งตามลำดับแล้วเอากระทงใบไม้ตักน้ำมาหลั่ง ทักษิโณทก ถวายน้ำด้วยนะเนี่ยวางขนมกุมมาศสี่ก้อนลงในบาตรสี่ใบ นมัสการ กราบแล้วเรียนว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญด้วยผลแห่งการถวายขนมกุมมาศเหล่านี้ขึ้นชื่อว่าการเกิดในเรือนคนจน ขอจงอย่ามีเลย มันเห็นทุกข์ของการที่เกิดในบ้านคนจนนะมันไม่อยากเกิดอีกแล้ว ก็ขอให้บุญนี้ช่วยจัดการอย่าได้เกิดอีก ขอให้การถวายทานนี้จงเป็นปัจจัยแห่งการบรรลุพระสัพพัญญุตญาณ แสดงว่าพระโพธิสัตว์ได้รู้นะ ว่า พระองค์เองเป็นพระโพธิสัตว์และบุญเนี่ยคือทานเนี่ยเป็นบารมีให้ถึง เป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้าได้ จึงได้ ตั้งความปรารถนาไปในบุญของตน ซึ่งการทำบุญทุกครั้งก็จะต้องตั้งความปรารถนาไว้อย่างนี้แหละ เอาละอาจจะไม่ต้องปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่จะต้องตั้งความปรารถนา ให้ ได้ สิ้นอาสวะกิเลสถึงพระนิพพาน เป็น ปกติสาวก ก็พอ นะต้องตั้งอันนี้ก่อนนะแล้ว ความปรารถนาอย่างอื่นก็ตั้ง ด้วยบุญ เหล่านี้แหละ ได้ไม่ขัดข้องไม่หวงห้ามอะไร ไม่ต้องไปเกรงใจว่าบุญเขาจะ โวยวายว่าโอ้ยขออะไรกันมากมาย ทำไมถึงไม่ต้องเกรงใจ เพราะว่าบุญย่อมให้สิ่งที่ต้องการทุกอย่าง แก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย แล้วมันเป็นเรื่องมหัศจรรย์มากเลยว่า ทำไมบุญเนี่ย เขารู้ได้ยังไงว่าเราอยากได้นี่นั่นโน่น ทั้งที่ทำแล้วก็จบไปแล้วนะ แล้วก็ไปจัดแจงวิบากให้ได้ผลตามที่ปรารถนาแม้กระทั่ง หลายแสนชาติน่ะยังอุตส่าห์ตามมาให้ได้ โอ้ทำไมจำได้ขนาดนั้นบุญนะ ปกติเราทำอะไรแค่วันเดียวมันก็ลืมแล้วแต่บุญเขาไม่ลืมนะว่าเราคิดยังไงตั้งความปรารถนา บาปก็เหมือนกันมันก็จำได้เหมือนกัน ทั้งๆที่ไอ้ความคิดเนี่ยก็ บางทีก็ เป็นความคิดที่ เกิดมาโดยฉับพลันก็มี อยากได้ฉับพลันอะไรขึ้นมา แต่ว่าเขาก็จำได้ ทั้งบุญทั้งบาปนั่นแหละ แต่บาปเขาไม่ได้ให้ ความปรารถนาสำเร็จนะ เขาจะให้วิบากที่มีผลเผ็ดร้อนทารุณนั่นแหละ พระปัจเจพุทธเจ้าก็ฉันทันทีในที่สุดแห่งการฉัน ทำอนุโมทนาแล้วได้เหาะไปสู่เงื่อมเขานันทมูลกะนั่นเอง พระโพธิสัตว์ประคองอัญชลีแล้วก็ยึดปีติเหมือนนางมัลลิกานะ ไป ยึดปีติที่เป็นไปในพระปัจเจพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ นึกถึงคุณพระปัจเจพุทธเจ้าว่า เป็นผู้สิ้นอาสวะกิเลสเป็นพระอรหันต์ เป็นผู้ปฏิบัติถึงพระนิพพานแล้วเป็นต้นนั่นแหละ แล้วก็ปีติใจว่าเราได้บูชาด้วยขนมกุมมาศ องค์ละหนึ่งก้อน ไม่ได้เกี่ยวกับ วัตถุทานแต่ว่าเกี่ยวกับ มีศรัทธามีปัญญาเข้าไปรู้คุณของพระปัจเจพุทธเจ้าแล้วระลึกไปก็เกิดปีติ อิ่มใจปลื้มใจ ดีใจ ดีใจนี่โสมนัสนะ พอพระปัจเจพุทธเจ้าเหล่านั้นละสายตาไปแล้วก็ไปณที่ทำงานของตน แม้ท่านทำกรรมเพียงเท่านี้แต่ฉลาดมากล้ำลึกถึงทานนั้นตลอดอายุ ถึงแก่กรรมแล้วนี่ บุญจะมีผลมากเมื่อนำมาระลึกถึง บ่อยๆบุญก็จะเกิดขึ้นบ่อย เขาเรียกว่า หลังจากให้นะ ก็ต้องมี ความปลื้มใจอย่างนี้ หลังจากให้ไปแล้วกี่วันกี่คืนกี่ปีกี่เดือน ก็ระลึกไปเถอะ ว่าเราได้ดีแล้ว เราได้ประโยชน์สุขแล้วที่ได้บูชาพระปัจเจกพุทธเจ้า เมื่อระลึกถึงเนี่ยบุญก็จะเกิดขึ้นอีก ปีติก็เกิดอีก บุญก็จะเพิ่มพูนขึ้นอยู่เรื่อยๆ เรียกว่าทำบุญครั้งเดียวเนี่ย สามารถ นำมาเป็น บุญ แก่ตนจนถึงวาระสุดท้าย ก็ระลึกถึงบุญแล้วก็ตายไปกับบุญนั่นแหละ เมื่อถึงแก่กรรมแล้วก็ถือกำเนิดในพระอุทธรของพระอัครมเหสีของพระเจ้าพาราณสีตามความปรารถนา ที่ได้กล่าวไว้ตอนต้นนะ พระญาติทั้งหลายได้ถวายพระนามว่าพรหมทัตกุมาร ท้าวเธอจำเดิมแต่เวลาที่ตนเสด็จดำเนินไปด้วยพระบาท ก็ทรงระลึกชาติได้นะ เมื่อเดินได้ก็คงจะสักสองขวบแล้วมั้ง ทรงเห็นกิริยาอาการของตนในชาติก่อนปรากฏชัดด้วยความรู้ระลึกชาติได้เหมือนเห็นเงาหน้าในกระจกเงาที่ใสว่า เราได้เป็นลูกจ้างในนครนี้นั่นเองเมื่อเดินไปทำงานได้ถวายขนมกุมมาศสี่ก้อน แด่พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายได้ถือกำเนิดในที่นี้เพราะผลของกรรมนั้น อันนี้ก็เป็นอุปัชชเวทนียกรรม ชวนะจิตในวิถีดวงที่เจ็ดนะ ให้ผลเป็น ตามความปรารถนา ท้าวเธอทรงเจริญวัยแล้วเสด็จไปยังนครตักกศิลาทรงเรียนศิลปะทุกอย่างแล้วเสด็จกลับมา ทรงแสดงศิลปะที่ทรงศึกษามาแล้วแก่พระราชบิดาพระราชบิดาทรงพอราชหฤทัยทรงสถาปนาไว้ในตำแหน่งอุปราชในการต่อมาโดยสิ้นรัชกาลของพระราชบิดา ก็ได้เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติ ก็ได้ตามความปรารถนานะ ไม่กลับไปเป็นคนยากจนกันอีก ลำดับนั้นอำมาตย์ทั้งหลายพากันนำพระราชธิดาของพระเจ้าโกศลผู้ทรงเลอโฉมมาถวายให้เป็นพระอัครมเหสีของพระองค์ ก็ในวันฉัตรมงคลของพระองค์คนทั้งหลายได้พากันตกแต่งพระนครทั้งนครให้เหมือนเทพนครก็ปานกัน วัน แต่งงานนะนะ พระองค์เสด็จเลียบพระนครแล้วเสด็จขึ้นปราสาทที่ตกแต่งแล้วเสด็จขึ้นพระราชบัลลังก์ที่ยกเศวตฉัตรขึ้น ไว้ณท่ามกลางชั้นที่กว้างใหญ่ประทับนั่งแล้วทอดพระเนตรพระสกนิกรพระสงฆ์นิกรทั้งหลายที่พากันยืนเฝ้า ด้านหนึ่งเป็นอำมาตย์ด้านหนึ่งเป็นข้าหบดีมีพราหมณ์ข้าหบดีเป็นต้น ผู้มีสมบัติต่างๆกัน มีความรุ่งเรืองสุขใสด้วยสิริวิลาส ก็คือความสง่างาม ด้านหนึ่งเป็นประชาชนชาวกรุงมีมือถือเครื่องบรรณาการนานาชนิดด้านหนึ่งก็เป็นหญิง นักฟ้อนลำจำนวน หมื่นหกพัน นางนะคณะหญิงนักฟ้อน ปานประหนึ่งสาวอัปสรผู้ตกแต่งแล้วฉะนั้นและสิริราชสมบัตินี้เป็นที่ลื่นลมพระทัยยิ่งนัก ทรงรำลึกถึงกุศลกรรมที่ตนบำเพ็ญไว้ในปางก่อนแล้ว ทรงรำลึกถึงพระคุณของพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายว่า สิริสมบัติ ก็บุญนะ หรือว่ายศก็ได้ ยศสมบัติแม้ทั้งหมดนี้คือห่อทองห่อนี้หนึ่ง ดอกไม้ทองหนึ่งเศวตฉัตรหนึ่ง ช้างม้าและรถที่เป็นราชพาหนะเหล่านี้จำนวนหลายพันหนึ่ง ห้องคลังที่เต็มด้วยแก้วมณีและแก้วมุกดาเป็นต้นหนึ่งแผ่นดินใหญ่ที่เต็มไปด้วยธัญชาตินานาชนิดหนึ่ง เหล่านารีที่เปรียบด้วยเทพอักษรหนึ่งเป็นสมบัติของเราไม่ใช่ของคนอื่น แต่เป็นสิ่งที่อาศัยการถวายขนมกุมมาศสี่ก้อนแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าสี่องค์นั่นเองสมบัตินั้นเราได้มาเพราะอาศัยพระปัจเจกพุทธเจ้าเหล่านั้นนะสมจริง พุทธเจ้าได้ตรัสไว้นะ ว่าอสาธารณมันเยสังอโจระหรโนนิธิ ขุมทรัพย์คือบุญเป็นของเฉพาะตนไม่เป็นของชนเหล่าอื่น โจรก็ลักไปไม่ได้กะอิราธะทีโรปุญญานิโยนิธินุคามิโก เพราะฉะนั้นผู้มีปัญญาจึงสะสมขุมทรัพย์คือบุญซึ่งมีปกติติดตามตนไปได้ นี่ไงก็ติดตามข้ามชาติมาเนี่ย เอสะเทวมนุสสานังสัพพกามะทโทนิธิเพราะว่าขุมทรัพย์คือบุญย่อมให้ สิ่งที่ต้องการทุกอย่างแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ก็กตัญญูกตเวทีในพระปัจเจกพุทธเจ้าที่เป็นเนื้อนาบุญนะ แล้วได้กระทำกรรมของตนให้ปรากฏแล้ว เมื่อพระองค์ทรงรำลึกถึงผลกรรมนั้นพระสรีระทั้งสิ้นเต็มเปี่ยมไปด้วยปีติ อิ่มใจปลื้มใจดีใจ มานพบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามอันนี้ข้อนี้สำคัญที่สุดเลยนะ ไม่เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้วสอบถามว่าอะไรเป็นกุศลโอ้ยกูรู้หมด กุศลคืออะไรโอ้ยเรื่องจิบจิบจ้อยจ้อยแหมมาถามกันได้ว่ากุศลคืออะไร แต่จริงๆก็ไม่รู้ ชื่อนะอาจจะรู้ได้แต่ตัวสภาวะธรรม ไม่รู้นะ ต้องพระพุทธเจ้าองค์เดียวนะ อะไรเป็นกุศลไม่ถามอะไรเป็นอกุศลก็ที่มัน เป็นปฏิปักษ์กันนะ อะไรมีโทษก็อกุศลนั่นแหละอะไรไม่มีโทษก็กุศลนั่นแหละอะไรควรเสพก็กุศลอะไรไม่ควรเสพก็อกุศล อะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลก็คืออกุศลหรือบาป เพื่อทุกข์สิ้นกาลนานก็ที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดนั่นแหละ นะ ฆ่าสัตว์เป็นประจำดูสิอะไรจะได้อะไร หรือว่าอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล ก็บุญไงบารมีไง อริยทรัพย์ไงนะ เพื่อความสุขสิ้นกาลนาน เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตก เขาย่อมเข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรกเพราะกรรมนั้นอันเขาให้บริบูรณ์ยึดมั่น แล้วอย่างนั้นหากเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกไม่เข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรก ถ้ามาเป็นมนุษย์อ่ะไม่ถามใคร เรื่องอะไรจะไปถามมันโง่กับเราเรา รู้ไปหมดกูรู้ไปหมด ยกเว้นกูไม่รู้ว่าอะไรเป็นกุศลกับอะไรเป็นอกุศลนี่กูไม่รู้ เพราะฉะนั้นถ้ามาเป็นมนุษย์เกิดหน้าที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีปัญญาสาม มันเป็นคำพูดให้สวยๆเท่านั้น ก็คือโง่เง่าเต่าตุ่นนั่นแหละ คือประกอบด้วยโมหะหรืออวิชชาครอบงำอยู่ มานพข้อที่บุคคลไม่เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์ แล้วสอบถามว่าอะไรเป็นกุศลอะไรเป็นอกุศลอะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษ อะไรควรเสพก็คือควรใช้สอยอะอะไรไม่ควรเสพอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อสิ่ง ที่ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลเพื่อทุกข์สิ้นกาลนาน หรือว่าอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูล เพื่อความสุขสิ้นกาลนานนี้เป็นปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีปัญญาสามคือเป็นเดชไอ้โง่นะ เดชไอ้บอดแล้วก็เดชไอ้บ้าด้วยมันไปด้วยกันนะ พอมีโมหะแล้วมันจะต้องมีตัณหา มันต้องมีทิฏฐิมีมานะ บ้าเป็นระบบเลยนะ แล้วก็เกลียดชังคนที่ เขามาสอนให้ฉลาดนะ หรือเกลียดชังคนที่มาว่า ตัวว่าเราโง่ทั้งที่เราก็โง่จริงๆอ่ะ มันไม่ยอมรับ เหมือนกับ ทัพพีไม่รู้รสแกง คุณจะเอาแกงกี่แสนหม้อไปให้ทัพพี มันลิ้มรสมันลิ้มไม่ได้ นะแต่ช้อนเดียวน่ะแกงช้อนเดียวให้ให้ลิ้น ลิ้นใครก็ได้ที่ยังเป็นคนเป็นนะยังไม่ตายมันจะรู้รสเลย มานพบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นสตรีก็ตามบุรุษก็ตามเข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์นี่ถ้าท่านมานั่งฟังธรรมะนี่แหละ ท่านเป็นคนพิเศษนะเนี่ยเป็นคนที่หายากแสนยาก ของของคนที่หายากในวัฏสงสารนะ ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะคนที่มานั่งฟังธรรมของพระพุทธเจ้า เข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้วสอบถามว่าไปแล้วไม่ใช่ไปนั่งเฉยๆขอหวยไม่ใช่นะ ต้องถามทันทีเจอพระองค์ไหนก็แล้วแต่ เณรก็ได้ ท่านเจ้าขาหรือท่านขอรับอะไรเป็นกุศลอืม โยมเอาอะไรมาถามของย่าปากคอกอาตมาตอบไม่ได้หรอกอืมใช่ อะไรเป็นอกุศลอะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษอะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลเพื่อทุกข์สิ้นกาลนาน หรือว่าอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขสิ้นกาลนาน เบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเขาย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์เพราะกรรมนั้นอันเขาให้บริบูรณ์ยึดมั่นแล้วอย่างนั้น หากเบื้องหน้าจะตายเพราะกายแตกไม่เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ถ้ามาเป็นมนุษย์ เกิดหน้าที่ใดๆในภายหลังจะเป็นคนมีปัญญามากอืม ปัญญา มันต้องประกอบเหตุ ต้องเข้าไปคบหาสมาคม กับสมณพราหมณ์ที่มีปัญญานะ มานพข้อที่บุคคลเข้าไปหาสมณะหรือพราหมณ์แล้วสอบถามว่าอะไรเป็นกุศล อะไรเป็นอกุศลอะไรมีโทษอะไรไม่มีโทษอะไรควรเสพอะไรไม่ควรเสพอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูล เพื่อทุกข์สิ้นกาลนานหรือว่าอะไรเมื่อทำย่อมเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขสิ้นกาลนาน นี้เป็นปฏิปทาข้อปฏิบัติ หรือกรรมที่เป็นไปเพื่อมีปัญญามาก อืม ปัญญาเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุด สำหรับ การท่องเที่ยวไปในวัฏสงสาร หรือการพ้นจากวัฏสงสาร ปัญญาสำคัญที่สุดแต่ปรากฏว่าคนในสมัยนี้ เห็นว่าไอ้ความโง่นี่แหละสำคัญที่สุดนะ ไม่ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าดูหมิ่นซะด้วย ว่าไปฟังอะไรนะ มานพปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีอายุสั้นย่อมนำไปสู่ความเป็นคนมีอายุสั้นอ่า มันก็ต้องเหตุผลตรงกันเนาะ ปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีอายุยืนย่อมนำไปสู่ความเป็นคนมีอายุยืน ปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีโรคมากย่อมนำไปสู่ความเป็นคนมีโรคมาก ปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีโรคน้อยย่อมนำไปสู่ความเป็นคนมีโรคน้อย ปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีผิวพรรณทรามย่อมนำไปสู่ความเป็นคนมีผิวพรรณทราม ปฏิปทาเป็นไปเพื่อเป็นคนผ่องใสย่อมเป็น ย่อมนำไปสู่ความเป็นคนผ่องใส ปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีศักดาน้อยย่อมนำไปสู่ความเป็นคนมีศักดาน้อย ปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีศักดามากย่อมนำไปสู่ความเป็นคนมีศักดามาก ปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีโภคะน้อยย่อมนำไปสู่ความเป็นคนมีโภคะน้อย ปฏิปทาเป็นไปเพื่อมีโภคะมากย่อมนำไปสู่ ความเป็นคนมีโภคะมากปฏิ